วัตถุดิบนะครับก็จะมีมะเขือเทศ หอมแดง กระเทียม หมูสับ ต้นหอม และก็พริกแห้งเม็ดเล็ก ขั้นตอนแรกนะครับ หั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมไว้นะครับ จากนั้นนำพริกแห้งไปแช่น้ำร้อนให้นิ่มครับ และซอยผักชีเตรียมไว้ครับ จากนั้นนะครับใส่กระเทียมและหอมแดงที่ปอกเปลือกไว้นะครับใส่ลงไปในครกโขลกให้เข้ากันแล้วตักใส่ถ้วยพักไว้ นำพริกแห้งเม็ดเล็กนะครับที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในครกโขลกให้ละเอียด จากนั้นนะครับใส่มะเขือเทศที่หั่นไว้นะครับโขลกให้เข้ากันนะครับ แล้วตักใส่ถ้วยให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นตั้งกระทะและใส่น้ำมัน รอจนน้ำมันร้อนได้ที่ พอน้ำมันร้อนได้ที่เนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมและหอมแดงที่โขลกไว้นะครับลงไปผัดให้หอม พอเริ่มได้ที่แล้วนะครับ จากนั้นให้นำหมูสับนะครับที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จนกว่าหมูจะสุก พอหมูเริ่มสุกเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้ไข่สุก จากนั้นตักใส่ถ้วยเสิร์ฟพร้อมแตงกวา เราก็จะได้น้ำพริกอ่องจากทางภาคเหนือ ขอบคุณครับ